โอ้ เฮ้ยสวยอุ้ยลงโบนัสโอเค จัดไปเพื่อนมา มา โอเค หมุนแรกสะสมตัวคูณไปหน่อยเร็ว โอ้โห สามหมุนแรกไม่มีอะไรเลย โอ้ย หมุนละสองพันนะขอขึ้นไปถึงสักคูณสิบแล้วจ่ายหนักๆหน่อย ดีต่อเนื่อง ต่อเนื่องยากว่ะ ไม่โอเคมาอุดแถวสาม อือหือนี่ นี่ อือหือ อย่างน้อยตัวคูณก็เจ็ดแล้วนะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เหลือห้าหมุนถือว่าดีเลยแหละ โอ้โหแต่ เออสวยสวย ต่อเนื่องอีกสิบมาสวย เฮ้ยได้เยอะอยู่ โอ้ยขอของแพงแถวสอง เอ้ยสวย นะเฮ้ยขอกีตาร์แถวหนึ่ง กีตาร์แถวหนึ่งอืมไม่เต็มอืมไม่มา โอ้ย super mega แสนสามหมื่นสองพันเฮ้ย เฮ้ย ขออีกขออีก ดีตอนนี้อีก เออมา โอ้ยเหลือหมุนสุดท้าย สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยหมุนสุดท้ายครับมา โอ้ยหมุนสุดท้ายไม่ได้อะไรไม่เป็นไรครับ สองแสนเจ็ดพัน เฮ้ย โบนัสรวมเฮ้ย เฮ้ยเข้าอีกรอบนึงเฮ้ยมาเฮ้ยยังไว อุ้ยว่าแล้วทำไมตอนแรกมันเข้าช้าโอ้โหมันเข้าติดกันเองมา มา อันนี้จ่ายเท่าไหร่เลิกเลยนะ เฮ้ย โอ้ยสะสมตัวคูณไว้ด้วย มา มาอีก สวยต่อเนื่องได้เจอยู่ต่อเนื่องอีก มาอีก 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 เฮ้ย ขออีกขออีก นี่มา ไม่มา คูณเก้าแล้วนะเหลือแปดหมุนอันนี้คือดีมากนะครับ ผมว่าหนักแน่นอนถ้าไม่พลาดนะ อุ้ยเจ มา โอ้โหเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน มาดิวะ เฮ้ย อาการดีจัดวันนี้ ไม่ดิ มีหกหมุน อีกหกหมุน ไป เฮ้ยขอหน่อย ขอหน่อย เออสวย อือหือไม่ไม่ต่อเนื่องเลย คนสิบสามแล้วนะขอที่หนึ่งขอที่สุดท้ายสวยๆอุ้ยไม่มา ไม่เป็นไรครับ อืมแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเลขสวยมาก โอ้หยุดเลยหยุดเลย อืมซีฟีเจอร์ที่สามหมื่นไปเลยป่ะมาหมุนไม่เข้าแล้วไป ขอหน่อยขอหน่อย โคตรดีเลยนะตอนนี้อยู่ที่สี่แสนสามอ่ะคือโบนัสนี้ไม่จ่ายไม่เป็นไรครับ ยอมเสียไปสามหมื่น ไม่เครียดเลย เฮ้ยได้หมุนเพิ่มเฮ้ยมาแปลกว่ะ เกมนี้ไม่ค่อยได้นะหมุนเพิ่มเนี่ย โอ้ผมว่ามีแววอ่ะ มีแววกำไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ได้ นึกว่าจะได้หมุนเพิ่มโอ้โหฟรีในฟรีสองรอบ มาหน่อย มาหน่อย อืมไม่พอได้คืนมาสี่พันแปดแล้วนะครับซื้อสามหมื่น แต่ซื้อฟีเจอร์เรามาดีแล้วทีนะโอกาสที่มันจะดีอีกรอบยากมากครับแต่เราเอากำไรมาเล่นนะเลยไม่ค่อย ซีเรียสมาก ดูดิหมุนทิ้งอย่างเดียวเลย ไม่มีเฮ้ย โอ้ตอนนี้ยากว่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะได้ A อยู่ Y มาเฮ้ยได้เหล้าอยู่ ตอนนั้น เฮ้ยได้ Q โอ้ยหมวกหมวกไม่มาแถวหน้า ไม่เป็นไรครับหมื่นหนึ่งพัน อย่างน้อยได้คืนมาเกินครึ่งแล้วนะ เฮ้ยมีแววว่ะ เอมาดิ โอ้ไม่มา โอ้โห โอ้โห เคมา เฮ้ยเอมาเฮ้ยได้เคต่อ อุ้ยได้คิวเฮ้ยเยอะ อุ้ยกำไรแล้วนะ โอ้ยตัวแพงอุ้ยตัวแพงสามแสนเจ็ดสามแสนเจ็ดพันโอ้ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพันครับโอ้โห ไม่มาดีอีกแล้วหมุนเพิ่มมาดี อุ้ยเกือบมาหางโผล่ หางโผล่ เฮ้ย โคตรหนัก สี่แสนเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ จะวัดใจหมุนพันนะ จัดไปสามสิบหมุน หมุนช้าก่อนนะ หมุนช้าก่อน เฮ้ยมาถึงก็ก้อนโตเลยโอ้ยตัวแพงอยู่ มา ตำรวจไทยนะตอนนี้ โอ้ย ขอวัดโดดสักทีหนึ่ง หมุนพัน หมุนพันไป โอ้ย ของแพงลงมาหลอกแถวหน้าเยอะเลยนะ เปิดเทอร์โบด้วยครับ เปิดเทอร์โบ เปลี่ยน feel เปลี่ยน feel เฮ้ยโดดโดดโดด เฮ้ยเปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบทีไรโดดทุกทีอ่ะ เกี่ยวปะวะเฮ้ยเอาเอาตัวนี้เอา โอ้ยไม่ได้ ประทัด ถ้าได้เต็มก็เอานะแต่ว่าอืมขอของแพงกว่านี้หน่อยก็ดี ประทัด อืม อุ้ยนี่อยากได้อยากได้ อยากได้ เฮ้ยเต็มของแพงสุดเลย โอ้ย ล้านหนึ่ง เอ้ยหนึ่งแสนคูณสิบโอ้ยโคตรหนัก ไหนอะ เขียวมา อุ้ยขอเค สวย ตัวแดงตัวแดงอู้ห้าแสนห้าโอ้โคตรเยอะ โคตรเยอะ โอ้ย หกแสนสามหมื่นสองพันโอ้ใกล้ใกล้ทำลายสถิติเกมนี้เราแล้วนะ ใกล้แล้วนะครับ บอกเลย อุ้ยเลิกมาแล้ว โบนัสมาจ่ายเท่าไหร่เลิกเลยโอ้ยผมว่าอาจจะทำลายสถิตินะถ้าได้สักห้าแสนกว่านี่ทำลายเลยนะ ก็ได้เยอะสุดเกมนี้ น่าจะสองล้านหกมั้งครับ แต่นั้นน่าจะทุนหนากว่านี้นะ อันนี้น่าจะโอ้โหดีมาก มาหน่อย สะสมตัวคูณคูณแปดแล้วนะเหลือเจ็ดหมุน ถือว่าดีมากครับ โอ้ยหมุนเพิ่มหมุนเพิ่มหมุนเพิ่มมาดิ มาดิ ไม่อุ๊ยมามีโอกาสอยู่ มีโอกาสอยู่ มีโอกาสห้าช่องมา มาอุ้มไม่มา ไม่เป็นไรครับ เจ สวย สิบสวย ดี โอ้ยวายลงขอตัวแหงอุ้ยตัวม่วง โอเค เฮ้ย เค โอ้หนักจริง หนักจริงหกแสนห้าหมื่นแปดพันทำลายสถิติแน่นอนขอขึ้นสามล้าน เป้าหมายต่อไปขอขึ้นสามล้านคูณสิบแปดแล้วนะเป็นไปได้นะอุ้ยได้แล้ว ได้แล้วสามล้านแล้ว จัดไป สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันโอ้โห โบนัสนี่แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันแล้วนะขออีกทีหนึ่งทีสุดท้าย หมุนเพิ่มอืมไม่มา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน เฮ้ย